บิ๊กโคลาสดชื่น ซ่า ราคาสุดคุ้ม
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่จะทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง เห็นไหมเอมี่อ่ะช้าๆ เมื่อกี้พอพอจะเร่ง speed ขึ้นมาโน่น
อะไร
คว้าไปสิ
พะแพงเอาไปรับประทาน
นะพอดีว่าอยู่เฉยๆ แล้วเขาก็เลือกเอาเองอ่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนั้น
รู้สึก
คนเราอะนะ มันมีดีเดี๋ยวเขาก็เลือกอีกอยู่แล้ว
นี่
ไม่เป็นไร
ตบกันเลยตบกันเลย อยากดู
อ่ะ
ชอบชอบ
ไปเริ่มครับ นายแบบหนุ่มขี้อ้อน ชอบ take care ดูแลสาวๆ
ดีจัง
คุณเนมครับ เข้าไปผมนะ มาที่นี่
เขาไหว้ด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเนมนะครับ ผมเป็นหนุ่มหน้าหวาน ตาโต หุ่นดี มีเสน่ห์ที่รอยยิ้มครับ ผมเคยเป็นเดือนมหาวิทยาลัยครับ ปัจจุบันเป็นนายแบบแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวครับ ผมอาจจะดูเป็นคนเงียบๆนะครับ แต่เวลาผมอยู่กับแฟนเนี่ย ผมขี้อ้อนมากเลยนะครับ ผมชอบเรียกร้องความสนใจนะครับ อยากอยู่ใกล้ๆงองแงงงงงิงนะฮะ ครับ ก็ผมอาจจะดูฟอร์มจัดนะครับ แต่ถ้าเรื่องดูแลคนรักเนี่ย ผมถนัดนักนะครับ ถ้าหันมาแล้วจะรู้ว่าสวรรค์มีจริงนะครับ
หมดเวลา
หมดเวลา อะไรที่ทำให้โยกขยโยแห่งรักหันกลับมาก่อนเลยครับชลลี่
ก็ชอบที่เขาเป็นคนมุ้งมิ้งน่ารักเงี้ยค่ะ
ดูแล take care สาว
แต่หันมาแล้วเขาไหว้ตกใจไหม
ตกใจเลยหันมาไหว้เลยแบบฝากเนื้อฝากตัวป้าเหรอลูก
เปล่าครับ เป็นคนให้ความเคารพผู้หญิงนะครับ
ใช่ความเคารพผู้หญิง
ให้เกียรติผู้หญิง
ก่อน
ไม่ใช่ผู้ใหญ่ด้วยนะผู้หญิง
ผู้หญิงใช่ครับ
ให้ชัวร์หน่อย
อ่าว่ามาเลยค่ะไหนๆก็หันมาก่อนแล้ว
ก็เห็นเป็นคนมุ้งมิ้งแล้วก็คนชอบแบบซุกซุกเหมือนกันค่ะ ชอบซุกซุก
อะไรนะซุกตรงไหนอะซุกซุกอะซุกตรงไหนอะโอเค
ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าได้มาซุกชลลี่เนี่ยก็จะอบอุ่นมากเลยนะคะ
ให้ป้าเขาหน่อยเถอะค่ะ
แต่ถ้าซุกมี่แต่ถ้าซุกมี่จะอบอุ่นกว่า
ทำไมอ่ะทำไมถึงอบอุ่นกว่า
ลองดูต้องลองดู
ต้องลองดู
ลองดูได้ค่ะ
อะ
ซุกเก่งซุกซุกเก่ง
ซุกอะไรไปไปไปซุกไอ้คิ้วหนาไปนั่นน่ะ
ดูไปเลยเธอ
คิ้วหนากับผมฟูอ่ะไปไปซุกสองคน
โอเคสองทีมครับผมชลลี่ เอมี่ เนมครับ ทีมไหนครับ
เลิกเอมมี่แล้วกันครับ
ทีมเอมี่ครับ
เชิญค่ะ
เชิญ
เอาล่ะทีมเอมี่
เดี๋ยวนี้เขาตัดสินใจกันเร็วนะ
เร็วดี
ว่องไวอ่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ดี ไม่ต้องคิดเยอะจียอนไม่ต้องคิดเยอะเจอแน่ๆสองตัว
นะรอไปก่อนแป๊บเดียวใกล้ละ
รู้แล้วหมดแรงแล้ว
หมดแรง
อ้าวเริ่มครับ อ้าวหนุ่มคนต่อไปครับผมเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นหนุ่มนักแข่ง drift car
รถ drift เหรอ
รถ drift ถูกต้อง
บ๊าบู
ถูกอ๋อทำไมชอบเหรอชอบความแรงความเร็ว
ชอบ
อ่านะและแต่ที่สำคัญเขาบอกเขาเนี่ยคมเข้มด้วยเออ
เพื่อนเพื่อนชอบเพื่อนชอบ
เพื่อนชอบคมเข้มมาแล้วนะเอมี่
เออ
ชื่อคุณวิน
คุณวิน
สวัสดีครับ ผมวิน ผู้ชายคมเข้มครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ครับ ปัจจุบันเป็นนายแบบนักแสดงนักดิฟรถครับ
จียอน
จียอนไม่เกี่ยว
ครับ การดิฟรถเสน่ห์ของมันอยู่ที่เราจะควบคุมยังไง ให้มันดูสวยงามและเหมาะสมครับ ผ่านมาครับ ผ่านมาครับ
มาไหมห้าวินาที
หมดเวลา
หมดเวลา
เชิญค่ะ
เชิญครับคุณวินครับคุณวินคุณเคยแบบว่าพาสาวขึ้นไปนั่งรถดริฟต์ไหม
เคยครับผม
เป็นไงบ้างสาวคนนั้นเป็นไงบ้าง
กรี๊ดสิร้องสิ
เขาก็เกาะไม่ปล่อยเลย
เกาะไม่ปล่อยเลย
นะครับให้เลยไหมจ๊ะเอมี่
คิ้วคม ผมคม ผมดำ
อะไรผมคมเป็นไงวะ
ผมดำ
ผมคิ้วไม่รู้แต่ที่เห็นเมื่อกี้นี่คืออย่างนี้แล้วบิดแล้วก็ชลลี่
คิ้วคมผม
อย่าหันมานะ
ไม่แล้วบอกดริฟต์ไม่ชอบขับรถเร็วด้วยอยู่แล้ว
จริงเหรอครับ
ชอบขับรถเร็วใช่ใช่นี่ไงก็ขับรถคว่ำเนี่ยก็มาเนี่ย เอออ่องๆแบบนี้ก็คือขับรถคว่ำนั่นแหละ
อ่ะพะแพงคะ
ขาสูง
เดี๋ยวผิดลุกมากเลยนะเสียงเมื่อกี้เอาใหม่
เป็นอะไรอ่ะ
ยังไงนะคะ
รู้จักกันมาตั้งนานไม่เคยได้ยินคุณเรียกขา ได้ยังไงเนี่ย
เป็นคนเป็นคนอ่อนหวาน
เออ
แล้วก็เป็นคนที่ชอบปฏิบัติผู้ชาย
อืม
เราพูดได้แค่นี้แหละ
ล้างรถขัดแม็กอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ขัดได้ไหม
ขัดได้ทุกอย่างถูได้ทุกซอก
โอเค
ทุกซอกใช่ไหม
อ่ะคนหนึ่งก็จะเข้าเกียร์คนหนึ่งก็จะขัดทุกซอก
อีกคนนึงขอขอคุยเขาหน่อยได้ไหมหันมาไหมแม่ หันมาทำไม อยากรู้อะไร
ก็แค่อยากอยากเห็นหน้าเฉย
แต่ไม่ได้แล้วนะเราหมดโควต้าหมดสิทธิ์แล้วนะรู้ไหมเนี่ย
ๆรู้แล้ว
อ่ะคุณวินครับผมทีมเอมี่ทีมพะแพงคิดดีๆคิดดีๆ
ผมว่าผมเอาคนที่ขับรถเหมือนกันดีกว่า
ใครอ่ะ
เอมี่ครับ
ทีมเอมี่ครับ เดี๋ยว ปิดจ็อบ
ใช่ใช่ใช่คุณจะไปไหนขวามือ
ไปไหนคุณไปคุณไปไหนคุณจะไปคุณจะคุณจะ
แหมจะไปเดทกันแล้ว จะไปสอน
ใจร้อนผมใจร้อน
ใจร้อนใจร้อนเอมี่ครับ
ปิดจ็อบ
ปิดจ็อบเรียบร้อยโอเคไหม
โอเคค่ะก็ยังดียังดีกว่าจียอนอ่ะ
มาตอนนี้แพงมีโอกาสสองนะฮะโซลี่อีกหนึ่งเริ่มครับ คนต่อไปครับคนนี้ต้องเป็นหนุ่มบึกบึนอย่างแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นนักแสดงหนังบู๊
มีซิกแพคไหม
โอ้โหเขาบอกว่าคนนี้บู๊สุดเหวี่ยงแถมการันตีด้วยการเล่นหนังเล่นละครของอาหลอง
อะไรนะเผากระท่อมระเบิดภูเขา
อะไรนั่นแหละฮะใช่ของคุณฉลองภักดีวิจิตร
เป็นดาราเหรอ
ใช่เขาชื่อว่าแรมโบ้
สวัสดีครับผมแรมโบ้ครับรูปร่างสูงใหญ่คมเข้ม เหมือนแรมโบ้ครับวีรบุรุษในใจผม ถ้าอยากเห็นสัดส่วนของผมว่าเหมือนแรมโบ้ขนาดไหน ลองหันมาสิครับ แล้วคุณจะรู้ ว่าสรีระของผมเป็นแบบไหน
โอ้โห เออ เออ อ่า โอเคหมดเวลา ก็เหลือสองคนนะก็หันมาสองคนเดี๋ยวก่อนพี่โบ้
ครับ
ไอหุ่นเนี่ยไม่เถียง
ครับผม
แต่ไอสูงเนี่ยมันมาจากไหนวะ
หลอกล่ออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้มันมาเองครับผม
สูงที่สุดในหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
หมด
หมู่บ้านคนแคะ
เออ
นี่นี่อันนี้หาง
อันนี้คืออะไร
มังกรเหรอ
มังกรครับผม
หางมันอยู่นี่
ครับ
หัวอยู่นี่
ครับ
ลำตัวอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังครับ
อ๋อมันขดผัดกันอยู่
นี่ครับโอ้ไฟฟ้าช็อตด้วยมีไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวก่อน
พี่โบ
แบบนี้นี่เขาบอกเลยนะ
ยังไง
ยิงไม่ออกแทงไม่เข้า
เออ
ตายเพราะไม้เบสบอล
อุ้ย
อยากอยากอยากเห็นเขาโชว์ stunt นิดนึงได้ไหมคะแบบ
ได้ไหม
กลิ้งกลิ้ง
เตะต่อยอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้ครับ
ได้มาเอาเสื้อมาเสื้อมาเสื้อมาเออ
ดนตรีเจ้า เสี
ยงเหมือน Star Wars
เมื่อกี้เกือบเตะชาคิดซะแล้ว เกือบเตะชาคิด
ไม่รู้ล่ะแพงหันมาก่อนอยากเห็นอะไรอยากเห็นอะไรตอนนั้นถึงได้ยกกันยกแห่งรักกลับมา
อยากเห็นความสูง
อยากเห็นความสูง
และสูงไหม
เพราะฟังจากเสียงแล้วไม่น่าสูง
พระเพลงบอกว่าชอบมากเอาเลย
พี่ พี่อยู่กับหนูไม่ได้ หนูเป็นคนกินส้มตำปากเหม็นมาก
ชอบเหมือนกันครับผม
ชอบกินส้มตำเหมือนกัน
โอ๊ยมีอะไรเหมือนกันเลยเนาะสองคน
ไม่ใช่
พี่ชลลี่เขาบอกว่าเขาอยากได้ผู้ชายที่มีหน้าอกเพื่อเขาจะได้ซุก
แพงไปยืนนี่ตัวเท่ากันมั้งตัวเท่ากัน
อ้าวชลลี่ครับ
อ๋อคือปกติอะค่ะไม่ค่อยชอบผู้ชายที่แบบเตี้ยกว่าแต่ดูจากลีลาการสตันของพี่เขาแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าถึงพี่จะเตี้ยแต่ก็ทำให้หนูเพลียได้ค่ะ
โอ้
ถามจริง
ครับผม
รู้สึกไงเนี่ยชลลี่เขามาพูดกับเราแบบ
เออถึงพี่จะเตี้ยทำให้หนูเพลียได้เนี่ย น่าจะเป็นคนเดียวในโลกมั้งที่พูดกับพี่อย่างเงี้ย รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับที่เขาเห็น ความดีของเราขนาดนั้น
ความดี ความหล่อได้ไหมความหล่อได้ไหม
ทำไม
แต่ตอนเนี้ย
ไม่ต้องพูดเยอะเลือกเลย
ตอนนี้ต้องเลือกแล้วล่ะ
นี่ลักษณะอยากจะไปเจอสองคนในทีมไหมเนี่ย
ชลลี่หรือพะแพงแรมโบ้ใช้เวลาได้คิดครับ
พะแพงครับผม
ใครนะครับ
พะแพงครับ
ทีมพะแพง
ทีมพะแพงเชิญค่ะ
ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยนะคะ
สองเท่าแล้วนะคะตอนนี้ สองเท่า ให้พักสักแป๊บดีกว่า
ก็ดีนะใจหัวใจมันเต้นแรงไปหมดแล้วเนี่ย
ขอแอบไปดูขอแอบไปดูข้างหลังก่อนว่าเหลืออะไรบ้าง
แอบไปเช็คสต็อก
เดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้าพักสักครู่ครับ
บิ๊กโคลาสดชื่นซ่าราคาสุดคุ้ม